เซียนโอสวัสดีครับผมสวัสดีครับ ที่มาตามกันต่อเนาะ งวดที่ผ่านมาเลขวิ่งกับหลุดเนาะ เอาเลขมีเขามีหลุดทุกอาจารย์ทุกสำนักมีเขามีหลุดเด้อพี่น้องเด้อสำนักใหญ่อาจารย์ใหญ่ก็ยังหลุดได้
พอมันยังใหม่
ลูกก็ยัง
นักแต่ผู้เขาจบจับไปที่ไหนเฮ็ดหลุดมือ
ยังเฮ็ดหลุดมือมึงดูเงือดบ่ ลูกน้อยๆนึงเฮ็ดหลุดมือ
มันต้องมีหลุดมันบ่ได้บ่มันหลุด
ทั้งโลก
บ้านนี้
จังคือตัว
เจ้าของเป็นคนหมุนคักๆเป็นหยังคือหมุนบ่ออก
เออมันบ่แม่ยิ่งแม่ยิ่งมันแห้งบ่มี
เอ้าแม่ยิ่งแห้งบ่มีตอนหมุนคือหมุนเขาได้
โอ้ก็ตอนหมุน
มันปีนเกลียว
มันปีนเกลียว
เกี่ยว เนาะแต่มันเฮ็ดให้คือห่วย
มันหลุดมือลงไปแล้วก็นำบ่ลูกเก่าใครอยู่เด้
เอาลูกไม้ซ้ำโอ้ยเดี๋ยวตะขี้เฮ็ดบาดนี้
ลอกกระซ้ำลอกกับเขา ของปูที่ศูนย์คือเขา
โอ้
ที่004
<laughs>
ไปใจตกรอบ
เขาเฮ็ดมันมาเขาเลยผู้ที่ศูนย์นะ
โอ้
เอาลูกไม้ที่บ่ถือ04นั่น
11 ปี
เออ
รอบนึงมันรอบมัน
ต้องเอาลูกไม้ลูกหลังบ่มีศูนย์
อ่ะพี่น้องเอามือนี้มาเบิ่ง ของเซียนโอ เลขติดเลขวินมีหาโตว เลขติดเลขวินมีหาโตว เอาไว้ไก่เบิ่ง FC หังว่าบ่เห็นหางตัวน้อย ก็เงือดอยู่ดิ
พอที่พวกนี้ติ
บ่กระซุ่มตัวใหญ่อยู่ดิแต่ว่า FC คือว่าตัวน้อยแท้ตัวน้อยแท้ เอา <coughs> อย่าเอาแบบป่นบาดนี้เอาแบบต้มรส
ต้มอิ่มรส
เอาไอ้ตัวใหญ่ให้ต้มอิ่มรส คันตัวน้อยพอกระเทิน
เขียนตัวน้อยๆว่าที่รักมึงเด้อ เขียนว่าเขียนว่าที่รักมึงว่าที่กูจักบ่
<laughs> โหแล้ว
อุ้ย ได้ทันทีหรือว่า
อืม
มันก็สิมาหาโหลดไปละที่รักว่าแต่ มานี่รู้ว่าแต่ หอมแนวแต่
บ่ว่าที่รักก็ว่าขาดที่ปรึกษาว่าสิก็ได้ โอ้ยอยากมีที่ปรึกษาเด้ว่า
อืม
ขาดที่ปรึกษาเขียนหนู
เขาสิว่าสมัครบ่ว่าที่
รับสมัครแต่วันที่นี่ฮอดวันที่นั่นบอกเขาตัว
เราบอกคนไปตัวที่ตัวแดนไรมันเขาสิมาเป็นแถวละ
บ่เห็นบอกเขาหา
ต่อแถว
อย่าเฝ้าไปเชียร์เด้อเสียหนูเด้อหน้าตางามงามบัดออกตัวออกมาแล้วอ้วนบ่ปันตุน
อืม
หันตุ่มลุมตุ่มลุมย่างโอ้ย คุณมาฝรั่งบักนั้นย่างนี้เนาะหน้าตางามมาแต่ได้หุ่นบัดมันมาเห็นตัวจริงแล้วโอ้ยมันว่า
บ่แม่นบ่แม่นล่ะที่
แต่หน้าแม่นอยู่แต่โตแม่น
อืม
มันบ๊ายบายเลย ฝรั่งก็ได้
คือลูกพี่ว่าเด้ทหารนั่นเด้
เออ
งาม
อันนี้
ๆว่ามันคนละคน
อ๋อเดี๋ยวเอาเด้อเดี๋ยวตัวเน้นเดี๋ยวมีอยู่มีอยู่ มีฮอดสีให้แต่งหน้าพุ่น แต่งแน่หน้า ไก่งามพอขนคนงามพอแต่งเด้อ ไก่งามพอขนคนงามพอแต่งเด้ เออนั่น โอ้ตัวคนมักเป็นจังไดคือมักกัน93ขี้โง่ขึ้นมาอีกบ่ ฮะ93ขี้โง่ขึ้นมาอีกฟันดีบ่เดี๋ยวนี้ เอาแต่งสีเพิ่นนำแน่นี่ ทาสีเพิ่นนำแน่ ตัวเน้นตัวเน้นตัวเน้นทาสี FC หัง FC หังเบิ่งบ่คักโอ้ย FC พอเพชรนี่มีส่วนมากมีแต่นั่นเด้อั่นพอสัก มีแต่สว
เด้
ถ่ายเนี่ย
เอานำบ่
แม่นตัวตัวใหญ่ปานใดก็ว่าตัวน้อย
โอ้ยมีแต่ผู้ตาดีๆตัว
จะสอว่าเขาเฒ่า
<laughs>
อ่านหนังสือก็บ่ออกฝรั่งบอกภาษาอังกฤษมาใส่เคียงหัวลอยๆเคียงหัวเขาก็ว่า no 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 เจ้าของก็ว่าบ่ no บ่ได้ถือค้อน มันบ่ no ได้บ่ได้ถือค้อนว่าซั่นแล้วว่า
นั่น งามดีปานหยังบาดนี้ เบิ่งชัดดีปานหยัง เขียวเขียวใหญ่ปานใดแม่นบ่บาดนี้ โอ้เขียนทับตัวนี้ เขียนทับของเก่าตัวนี้ เดี๋ยวเขียนเลขกันที่เลขวิน นี่ FC เพิ่นวินเลย FC เพิ่นวินเอา
ให้เด็กน้อยยายกินถือว่าถึงบ้านเช่นโว้
หืม
ให้เด็กน้อยยายกินถือบ่ว่า
เขาตะซี
มาแต่ซี คันเลขวิ่ง คันเลขวิ่งเขาก็โอเคแล้ว
แต่ว่าเมื่อก่อนนี่เขาอยู่ตรงตรงอยู่09
09ของตรงที่เลขเล่า
209
บ่งามกว่ายามันต้องซื้อ อันวิ่งหยังนี่ 2กับ9เอาตัวใด
วิ่งทั้งเก้าทั้งสอง
โอ้วิ่ง9กับ2วิ่ง9กับ2
วันนี้ถือว่าซื้อสลากหมดเงินนำซื้อสลากครับคน
โอ้ยข่อยนำไป12ใบโอ้ยเสียดายหาเอ้ยดอก
เสียดายตัวใด
เสียดาย32แล้ว
โอ้ไปซื้องวดมื้อนึงซื้อ32
ซื้อลอตเตอรี่มาจากกรุงเทพพุ่น
โอ้ซื้อไม่ต้องเทียบซื้อ32ไปกรุงเทพเนาะ
อืม
ว่าขีดตามเลขเล่านำล่ะ โอ้ยเห็นว่าไปกรุงเทพติดธุระก็เลยบ่โทรนำ งวด09หั่นน่ะ
ไปจุดธูปยายมื้อเก็บกระดูกเรา
อืม
เสียยายให้โชคว่าซั่น ไปจุดมาบัด332
มันออก31ซะ
บาดลืมคิดพ่อ
ไก่สองตัวมีจักขาหนึ่งอย่างนี้เนาะมาตีขากันมันเลยออกมาแล้วว่าไก่มีสี่ขาไก่ก็มีสองขามันสอบ
มั่นใจก็คือ
มั่นใจ แต่
นี่แหละ
มั่นใจคือ93อ่ะ
<laughs> 93
มั่นใจ93แต่ว่าในสูตรบ่มีในเลขวินบ่มีแต่ว่าในสูตรมี3อ่ะพี่น้องแคปหน้าจอด้วยครับเด้อมันๆเฮงๆปังๆกัน เอาบ่ได้เขียนวันที่ บ่ได้เขียนวันที่
เห็นเลยเนี่ย
เนาะ
คือมีหลักฐานสูงตัว
บ่ ได้เขียนวันที่ เอาง่ายๆเลยเขียนทับอะไรง่ายดี เอาลืมเขียนวันที่พี่น้องเอาวันที่1กรกฎาคม2567นั่นน่ะ แคปหน้าจอตามนี้นะครับเด้อมักชอบตัวใดก็หาจับสลากกินแบ่งกันบ่มักเข้ากับผ่านไป ตัวเลขเป็นแค่แนวทางเด้อเอาฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามบ้านเฮาให้โชคสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม
ไก่สองตัวมีจักขาหนึ่งอย่างนี้เนาะมาตีขากันมันเลยออกมาแล้วว่าไก่มีสี่ขาไก่ก็มีสองขามันสอบ
มั่นใจก็คือ
มั่นใจ แต่
นี่แหละ
มั่นใจคือ93อ่ะ
<laughs> 93
มั่นใจ93แต่ว่าในสูตรบ่มีในเลขวินบ่มีแต่ว่าในสูตรมี3อ่ะพี่น้องแคปหน้าจอด้วยครับเด้อมันๆเฮงๆปังๆกัน เอาบ่ได้เขียนวันที่ บ่ได้เขียนวันที่
เห็นเลยเนี่ย
เนาะ
คือมีหลักฐานสูงตัว
บ่ ได้เขียนวันที่ เอาง่ายๆเลยเขียนทับอะไรง่ายดี เอาลืมเขียนวันที่พี่น้องเอาวันที่1กรกฎาคม2567นั่นน่ะ แคปหน้าจอตามนี้นะครับเด้อมักชอบตัวใดก็หาจับสลากกินแบ่งกันบ่มักเข้ากับผ่านไป ตัวเลขเป็นแค่แนวทางเด้อเอาฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามบ้านเฮาให้โชคสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม